นิกายมิโคโมริถูกฆาตกรรมสังหารหมู่โดยฝีมือของเคียวโซคุรุรุงิชายที่หวาดกลัวจนสติแตกจากการถูกอ่านความทรงจำจากมิโกะแห่งนิกายมิโคโมริ คำถามคือ ความลับอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ในความทรงจำของเคียวโซ ที่ถึงขั้นทำให้เขาลงมือฆาตกรรมเกือบจะทุกชีวิตบนภูเขาฮิคามิ สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ถึงสาเหตุของการลงมือสังหารหมู่บนภูเขาฮิคามิอ้อแต่ขอบอกไว้ก่อนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆและไม่มีอะไรในเกมมายืนยันความคิดนี้ เพราะงั้นฟังเอาบันเทิง อย่าเก็บเอาคิดจริงจังเด้อ ก่อนอื่นเรามาลองลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดกันก่อนดีกว่า เริ่มจากที่เคียวโซทำการสังหารชายคนรักของน้องสาวของตนเอง เพราะว่าชายคนนั้นได้ทำร้ายน้องสาวของเขา แต่ทว่าน้องสาวของเขาหลังจากที่สูญเสียคนรักของเธอไป เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนภูเขาฮิคามิเพื่อที่จะฆ่าตัวตายตามคนรักของเธอไป เคียวโซที่รู้เรื่องราวในภายหลังก็ตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนภูเขาฮิคามิเพื่อที่จะฆ่าตัวตายตามน้องสาวของเขาไป แต่ทว่าเคียวโซนั้นกลับเกิดอาการหวาดกลัวที่จะต้องถูกอ่านความทรงจำจากมิโกะบนภูเขา ทำให้ตัวเขานั้นสติแตกจนหนีเตลิดไป และกลับขึ้นมาบนภูเขาในตอนพลบค่ำเพื่อที่จะสังหารทุกชีวิตบนนั้น และนั่นคือลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงการสังหารหมู่นิกายมิโคโมริ เอาละจากนี้ไปจะเป็นส่วนของการวิเคราะห์ โดยผมนะนะ เริ่มจากแรกสุดนั้นการที่เคียวโซสังหารคนรักของน้องสาวนั้น ผมคิดว่าแรงจูงใจในการฆ่าคนนั้นมันดูเบาบางไปหน่อย แต่ก็อาจจะสรุปได้ว่าในตอนแรกนั้นเคียวโซอาจจะต้องการเพียงแค่สั่งสอนชายคนนั้น แต่ก็ได้พลั้งมือฆ่าเขาตายในภายหลัง จากตรงนี้ไปมันอาจจะเป็นการวิเคราะห์เนื้อหาที่ดูเกินเลยไปสักหน่อยสำหรับใครหลายๆคน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ make sense ที่สุดสำหรับผมแล้วล่ะนะ ไม่ว่าจะกี่ยุคสมัย ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวรวมไปถึงการร่วมประเวณีระหว่างพี่น้องนั้น เป็นเรื่องที่ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมแทบจะทั้งโลก เออ ที่ผมใช้คำว่าแทบนั้น เพราะในบางพื้นที่บางหมู่บ้านหรือบางตระกูลนั้น ก็ยังมีความเชื่อเรื่องการรักษาสายเลือดตัวเองให้บริสุทธิ์ จึงทำให้มีการสนับสนุนการแต่งงานระหว่างเครือญาติหรือกระทั่งพี่น้องของตัวเอง แต่นั่นก็เป็นส่วนเล็กๆของสังคมขนาดใหญ่ซึ่งหลักๆแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างเท่าไหร่นัก และที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดนั้น ใช่ครับ ผมกำลังสงสัยพี่น้องคุรุรุงิ คือถ้าให้เจาะจงกว่านี้ก็คือผมสงสัยตัวของเคียวโซนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเคียวโซนั้นอาจจะหลงรักน้องสาวของตัวเองแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็อาจจะเลยเถิดไปถึงการมีเพศสัมพันธ์กันแต่ว่าตรงจุดนี้นั้นผมไม่ได้คิดว่าน้องสาวของเคียวโซนั้นจะสมยอมอาจจะเกิดจากการบังคับขืนใจของตัวของเคียวโซเองและที่ตัวน้องสาวของเคียวโซนั้นไม่ได้โวยวายอะไรนั้นคือถ้าจะพูดให้ถูกคือโวยวายอะไรไม่ได้มากกว่าสังคมในสมัยนั้นเป็นสังคมที่ชายเป็นใหญ่และการที่น้องสาวของเคียวโซนั้นออกมาพูดว่าตัวเองถูกขืนใจหรืออะไรทำนองนั้นมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่มีผลดีต่อตัวเธอสักเท่าไหร่นักนอกจากจะสร้างความอับอายให้ตนเองและตกเป็นขี้ปากชาวบ้านแล้วอีกทั้งผู้ลงมือยังเป็นพี่ชายแท้ๆของเธออีกด้วยและลองนึกภาพดูในสภาพสังคมแบบนั้นแน่นอนครับการโทษเหยื่อหรือ victim blaming นั้นมีให้เห็นอยู่เป็นประจำและทั้งหมดนั้นก็เป็นเหตุผลที่มากพอที่จะทำให้เธอเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และจากที่ผมคิดผมคิดว่าเคียวโซและน้องสาวนั้นไม่ได้มีอะไรกันแค่ครั้งเดียวเพอๆตอนที่ตัวของน้องสาวเขานั้นพบกับคนรักของเธอแล้วเคียวโซเองนั้นก็ยังคงตามรังควานเธอในเรื่องนี้อยู่ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเข้าล็อกพอดีกับตรงที่น้องสาวของเคียวโซนั้นถูกคนรักทำร้ายและรวมไปถึงเหตุผลของการลงมือสังหารชายคนรักของน้องสาวของเคียวโซด้วยหากคนรักของน้องสาวเคียวโซนั้นบังเอิญได้รู้ว่าคนรักของตนนั้นแอบร่วมประเวณีลับๆกับพี่ชายของตนเองแล้วเกิดรับไม่ได้จนเกิดการลงมือทุบตีทำร้ายร่างกายกันขึ้นมาและในส่วนของเคียวโซก็ดูจะมีแรงจูงใจมากพอที่จะลงมือสังหารชายคนนั้นไม่ใช่เพียงเพราะน้องสาวถูกทำร้ายอีกต่อไปแต่เป็นเพราะต้องการจะปกปิดความลับของตนเองเอาไว้และการขึ้นไปบนภูเขาฮิคามิเพื่อที่จะฆ่าตัวตายของน้องสาวเคียวโซนั้นก็อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่ตนเองเป็นสาเหตุทำให้คนรักของเธอต้องตาย รวมถึงตัวเธอเองนั้นอาจจะต้องการหลุดพ้นจากตัวของเคียวโซอีกด้วย ทางด้านเคียวโซที่รู้ข่าวก็เกิดอาการรู้สึกผิดและคิดว่าเป็นตัวเองที่บีบน้องสาวทางอ้อมให้ขึ้นไปฆ่าตัวตายจึงตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนภูเขาฮิคามิเพื่อที่จะฆ่าตัวตายตามน้องสาวของเขาไป แต่ทว่าด้วยเรื่องที่น่าอับอายที่ซุกซ่อนอยู่ในความทรงจำของเขานั้นทำให้เขาเกิดหวาดกลัวที่จะให้มิโกะของนิกายมิโคโมริล่วงรู้และจากความหวาดกลัวนั้นก็ได้เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ในเวลาต่อมา ตรงนี้ขออธิบายเพิ่มในส่วนที่คนอาจจะสงสัยว่าการให้คนอื่นรู้เรื่องนี้มันน่ากลัวขนาดทำให้คนเราสติแตกถึงขั้นลงมือฆ่าคนได้เลยเหรอ เออเคยมีคำกล่าวโง่ๆทำนองว่าเสียชีพไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้หรือพวกศักดิ์ศรีค้ำคออะไรพวกนี้มันก็คงจะพออธิบายได้ในระดับหนึ่ง มนุษย์เหล่านั้นชอบที่จะรักษาหน้าตาทางสังคมเป็นอย่างยิ่งและก็ไม่ชอบที่จะถูกพูดถึงในแง่ลบสักเท่าไหร่นักและยิ่งสมัยก่อนนั้นเรื่องของหน้าตาทางสังคมนั้นถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับคนทุกระดับชั้นยิ่งเรื่องของเคียวโซนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายและสังคมไม่ให้การยอมรับอยู่แล้วนั่นทำให้เขาหวาดกลัวที่เรื่องนี้จะถูกเปิดเผย อ้อแล้วก็อย่าลืมว่าบรรยากาศแปลกๆบนภูเขาฮิคามินั้นทำให้จิตใจของผู้คนที่ขึ้นไปนั้นไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นักและผมคิดว่าเคียวโซนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภูเขาฮิคามิและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้จากการนั่งเดานั่งมโนตอนว่างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้แล้วกันครับไว้ตอนว่างๆผมจะมาอ่านและสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้ว